สวัสดีทุกท่านครับผมขอบคุณที่แวะเข้ามารับชมนะครับ พามาดูอัปเดตทางเดินเท้าครับ <coughs> ทางเดินเท้าริมคลองนะครับผม จากตรงท่าเรือนะครับ ที่มองเห็นท่าเรือนะครับ ท่าเรืออโศกนะครับผม งานของผมทำก็เป็นตอกเสาเข็มนะครับ ตอกเสาเข็มประมาณนี้ครับตัวที่ตอกเสร็จครับ แล้วก็มี ช่างคนอื่นช่วงอื่นมาทำต่อนะครับ ของผมจะตอกแค่เสาเข็มนะครับผม อัปเดตบรรยากาศนะครับ ข้างหน้าที่เราเห็น จะเป็นท่าเรืออโศกนะครับผม ใกล้จะเชื่อมต่อกันนะครับ ครับ ไปเลย ฝั่งทางโน้นนะครับ ฝั่งทางโน้นจะเป็น ไอ้ท่าเรือนานานะครับแต่ไปอีกไกลนะครับประมาณ 300-400-500 เมตรนี่นะครับ บรรยากาศ เรือผ่านมาพอดีครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ครับ เรือจะแวะท่าเรืออโศกนะครับ สวัสดีวันเข้าพรรษานะครับผม อัปเดต สถานการณ์ให้ดูนะครับ นะจุดที่เสร็จนะครับ กำลังจะเชื่อมต่อนะครับ ถ้าจบตรงนี้จะเดินได้เลยนะครับทีนี้ จะเดินได้ไกลนะครับ จาก นะครับ ท่าเรือนานานะครับ จนถึง ท่าเรืออโศกนะครับจะเดินได้ใกล้จะเชื่อมต่อนะครับ เดินได้แต่ก็ยังอันตรายนะครับยังมีช่างทำงานอยู่ครับ เดินยังเสียวๆนะครับ เดินไปถ่ายไปนะครับผม อัปเดตสถานการณ์ให้ดูนะครับผม ผมก็เป็น นะครับเป็นช่างมาทำงานนี่แหละครับ เก็บภาพไว้นะครับ เก็บภาพไว้ดู ตอนเราไปอยู่บ้านหรือตอนเขาสร้างเสร็จครับเผื่อได้มีโอกาสมาเที่ยวอีกครับ ก็จะพูดไทยไม่ค่อยแข็งแรงนะครับผม ตามสำเนียงคนอุบลนะครับผม ครับบรรยากาศ เสียวนะครับกลัวโทรศัพท์หล่นเหมือนกันนะครับ บรรยากาศนะครับ วันหยุดชดเชยเข้าพรรษาหรือวันหยุดเข้าพรรษา ก็ยังทำงานเหมือนเดิมครับ หาตังค่ารถกลับอุบลครับผม <laughs> ครับบรรยากาศอู้ หัวเลื่อนชิบหาย ไปแล้ว ตามไม่ทันครับผม เดินยากครับ เดินไปถ่ายไปนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมนะครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ สำหรับผมก็ มือใหม่หัดทำ YouTube นะครับ ถ่ายเก็บไว้ดูเล่น เหลือไปอยู่บ้านนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะครับ เห็นคลิปผมก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับ ที่เห็นข้างหน้าเป็นท่าเรืออโศกนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ